แมตช์นี้นะครับจับไม้มาก็ลงสนามเลยนะครับ ฝ่ายตรงข้ามเห็นว่าใช้ครั้งแรกก็ท้าบวกซะเลยนะครับ เราก็รับทันทีเลยนะครับ
เจอที่ไหนกลัวที่ไหน
มันจะได้เป็นตัวกระตุ้นนะครับ ให้เราตีที่ดีขึ้นนะ อ่ะเรามาลองดูกันว่าเป็นยังไง เปิดเกมมาก็ค่อนข้างจะตกใจเล็กน้อยนะครับ เพราะว่าไม้ สี่ ยู นะตัวนี้แต่จับแล้วรู้สึกเบามากนะครับไม่เหมือนไม้ สี่ ยู เลยนะ balance จะค่อนมาทางก้านนะครับ ผ่านแต้มแรกไปนะครับ ก็รู้สึกเริ่มปรับตัวได้นะครับ ไม้ค่อนข้างเบานะครับ ทั้งๆที่เป็น สี่ ยู นะครับ แล้วก็ ไม้ค่อนข้างจะหน้าไม้เร็วมากๆเลยนะครับนะสังเกตลูกหน้าเน็ตนะครับ พลิกข้อมือหรือว่าพลิกหน้าไม้ได้เร็วมากนะ หลายจังหวะมากนะครับที่ผมเข้าในหน้าเน็ตแล้วก็สามารถพลิกครับ ข้อมือหรือพลิกหน้าไม้นะครับ ในเล่นเกมหน้าเน็ตได้ดีมากนะ มาดูทั้งเกมรับแล้วก็เกมวางลูกบ้างนะครับ ไม้ยังคงทำได้ดีนะครับนะ โดยเฉพาะเกมรับขึ้นชื่อว่าไม้ speed นะครับ ไม้เบาหน้าไม้เร็วอยู่แล้วนะครับ เกมรับค่อนข้างจะเหนียวนะครับนะ เกมวางก็ใช้ได้นะครับ control ลูกแม่นนะครับ จะมีบางจังหวะนะครับที่โดนกระชากหลังนะครับ บางทีก็ตีไม่ถึงนะครับ เพราะว่าไม้ค่อนข้างจะหัวเบานะครับนะ เรามาดูในส่วนของลูกตบกันนะครับ ตามสไตล์ไม้ speed นะครับ ถ้าไม่มีข้อมือที่แข็งแรงก็จะตบได้ไม่ค่อยแรงนะ ผมตบก็ไม่ค่อยมีน้ำหนักเท่าไหร่นะครับนะ speed ต้นไม่ค่อยมีนะครับนะ โดยรวมแล้วนะครับ Nanoflare เจ็ดร้อย Game นะ เป็นไม้ที่เกมรับเกมวางเกมหน้าเน็ตดีมากๆเลยนะครับนะ ส่วนเกมบุกก็พอเล่นได้นะครับอาจต้องใช้เวลาปรับตัวนิดหนึ่งนะครับ เพื่อสามารถที่จะเพิ่มน้ำหนักในการตบได้นะครับ ใครที่เป็นสายนะครับ speed นะครับสาย all round นะ ไม้ตัวนี้นะเล่นง่ายมากเลยนะครับ และด้วยราคานะครับที่ถือว่าไม่แพงมากนะครับ เมื่อเทียบกับตัวโปร ตัวนี้เป็นเป็นอีกตัวหนึ่งนะครับที่น่าสนใจมากๆนะครับสำหรับคนที่ชอบเล่นไม้สาย speed ก็ฝากไว้พิจารณากันนะครับ